กราบสวัสดีครับ ผมได้เดินทางขึ้นมาบนเขายายเที่ยง จุดหมายปลายทางของผมคือ วัดเขายายเที่ยงใต้ ตอนนี้ผมมายืนอยู่ตรงด้านหน้าวัดเขายายเที่ยงใต้นะครับ เป็นวัดที่ สร้างมา ครับสมัย 2487 นะครับเห็นท่านเจ้าอาวาสบอกเมื่อกี้ ก็ธรรมชาติดีครับ ครับผม วันนี้เดินทางมาก็ขออนุญาตเก็บ ภาพ เอาไว้ให้ฝาก FC นะครับ ด้านตรงข้ามนะฮะ จะเป็นสระบัว สวยงามมากทีเดียว นี่ฮะ ครับก็มีรถวิ่ง เพ่นพ่านนะฮะ เมื่อกี้ได้ไปกราบท่านเจ้าวาดก็ ขอคำแนะนำต่างๆท่านก็อนุเคราะห์เลี้ยงน้ำเลี้ยงกาแฟนะครับผม นี่ฮะ ครับผม ครับผมเก็บบรรยากาศให้ดูนะครับเพราะว่า บางคนก็อยากจะรู้ว่า วัดเขายายเที่ยงใต้อยู่ตรงไหน นี่ฮะต้นไม้คลึมทีเดียว ครับผมนี่ฮะ ผมก็เลยจะเก็บบรรยากาศให้ดู ท่านใดผ่านไปผ่านมานะครับขอเรียนเชิญนะครับ เป็นวัดที่อยู่ธรรมชาติ แล้วก็ กราบเรียนเชิญมาทำบุญนะครับ เพื่อสะสมบุญไว้ใช้ ในชาตินี้และชาติหน้า ครับ อันนี้คือศาลา อีกข้อหนึ่งก็คือที่พักของ พระอาจารย์เบิ้ม ฮะ มีพระ อาจารย์มีพระจำพรรษาอยู่3 องค์ใช่ไหมครับอาจารย์
ยังเดี๋ยวก็บวชอีก6เดี๋ยวก็บวชอีก3
อ๋อจะมาบวชอีก3ครับผม ครับ กราบขอบพระคุณมากครับอาจารย์ครับ เป็นวัดที่น่าอยู่นะครับร่มรื่นดีมากเลย การเดินทางสะดวกสบายครับ แล้วก็มาที่วัดนี้ท่านอาจารย์มีน้ำมีกาแฟให้ดื่มนะฮะ ท่านอาจารย์ท่านแช่น้ำไว้ให้กับญาติโยมเวลาเดินทางมา ครับ ก็ถือว่าเป็นวัดเก่าแก่ นะฮะ ร่มรื่นมากทีเดียวครับน่าอยู่มาก ครับ ครับเนี่ยฮะ ผมเลยเก็บบรรยากาศฝาก ครับ สำหรับในคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่ากราบสวัสดีนะครับ เอาบรรยากาศวัดเขายายเที่ยงใต้มาให้ชม ครับขออนุญาตนะครับกราบสวัสดีครับผม